วิธีการนะครับที่เขาติดอูฐเล่นกันนะครับชาวบ้านเขาติดอูฐเล่นกัน บริเวณส่วนนี้นะครับที่เรียกว่าอูฐนะฮะที่เป็นทำจากไม้นะครับทำจากไม้เนื้อเบาๆนะครับ เช่นไม้ โพทะเลนะครับหรือว่าไม้โมกนะครับหรือว่าเป็นไม้สักเนี่ยซึ่งมีน้ำหนักเบานะครับทำให้เกิดเสียงบริเวณส่วนนี้นะครับทำให้เกิดเสียงนะฮะทำให้เกิดเสียงนะครับทำให้เกิดเสียงนะครับ แต่ว่ามักจะไม่นิยมเล่นกันในกรณีที่ เป็นว่าวต่อสู้นะครับ เพราะจะทำให้นะครับป่านของปักเป้าเนี่ยเข้ามาคล้องบริเวณส่วนนี้ได้นะครับ ส่วนที่เรียกว่าอูฐหรือว่านมเนี่ยนะฮะ อะไรไหม ส่วนเนี้ยนะฮะเป็นส่วนของจุฬานะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า4 ศอกนะครับ ที่ใช้เล่นกันในท้องสนามหลวงนะครับนะฮะตั้งแต่สมัยแรกๆนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือทำให้นะครับเมื่อเวลานะครับ ป่านของปักเป้าเนี่ยเข้ามาเกี่ยวบริเวณเนี้ยนะฮะ จะทำให้ไม่ติดส่วนนี้นะฮะส่วนของจุฬาเองก็จะทำการสำลอกเอาป่านเนี้ยออกไปนะฮะออกไปนะครับออกไปจากตรงบริเวณส่วนนี้จะไม่ติดนะฮะเนี่ย ถ้าติดในกรณีติดอกนะติดนมนะฮะหรือว่าบริเวณที่ติดส่วนของอูฐนะครับทำให้เกิดเสียงเนี่ย ตรงนี้แหละฮะจะทำให้ว่าวจุฬาเกิดการพลาดหรือแพ้พนันได้นะครับ เรียกว่าตกกันแบบ กระจุยนะฮะโอเคนะครับ วันนี้นะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องของป่านนะครับ ความเข้าใจส่วนหนึ่งก็คือที่เราเห็นเนี่ยนะฮะคือไม่ใช่ป่านนะครับเขาเรียกว่าปอนะครับปอกระเจาหรือว่าเป็นลักษณะของต้นปอนะครับ ที่เราเห็นตามกระสอบป่านนะครับ กระสอบที่ใส่กาแฟก็ดีข้าวสารก็ดีนะฮะทีนี้เรามาดูเรื่องของป่านนะครับ ลักษณะของป่านกับปอแตกต่างกันคือความฟูของเส้นนะฮะแล้วก็ความเหนียวนะฮะป่าน นะอย่างเงี้ยเขาเรียกป่านใบนะครับป่านใบนะฮะ นี่ป่านใบเส้นจะเหนียวแล้วกอดกันนะครับ เราต้องมาทำให้เขม็งก่อนจะเล่นทุกครั้งต้องเอาน้ำลูบนะฮะเอาน้ำลูบ นะฮะเอาผ้าชุบน้ำแล้วลูบแล้วดึงตึงไว้ให้เขม็งนะฮะขึงไว้เขม็งก่อนจะไปบังคับว่าวจุฬานะครับ เพราะว่าไม่ฉะนั้นจะเตือนว่าวไม่ได้นะครับ เตือนว่าวคือการกระตุกแล้วถึงตัวว่าวนะครับ ป่านเนี่ยนะฮะกระตุกถึงตัวว่าวทีนี้ป่านจุฬานะครับ จะมีเส้นขนาดโตกว่านะครับ ป่านของปักเป้านะครับ นี่คือป่านของปักเป้านะฮะ ป่านปักเป้าเนี่ยจะมีเส้นเล็กกว่านะครับ เห็นไม่ชัดเลยนะฮะเส้นจะเล็กกว่ากันนะครับ นี่คือป่านของปักเป้านะครับ วิธีการเตือนนะฮะว่าวนะครับเขาเรียกว่าเตือนว่าวนะครับ ไม่ใช่กระตุกนะฮะกระตุกฟ้าว่าวนี่เป็นการเล่นนะฮะแต่ว่าการเตือนว่าวคือการดึงนะฮะถึงตัวว่าวนะครับ โอเคครับ <coughs> ครับคราวนี้จะพาท่านมารู้จักกันกับว่าวปักเป้านะครับ ที่เป็นคู่ต่อสู้กันกับจุฬานะครับ ส่วนที่ท่านเห็นอยู่ตรงจุดนี้นะฮะคือลูกคักนะครับที่ทำจาก เขาสัตว์บ้าง หรือว่าทำจากไม้ หรือว่าทำจากวัสดุที่เป็นโลหะนะครับ ใช้ในกรณีที่ การป้องกันไม่ให้ เส้นเชือกเนี่ยพันกันนะครับ เพื่อให้เหนียงเนี่ยลอยลมอยู่เพื่อจะคล้องหัวของจุฬานะครับทำให้จุฬาตกนะฮะ ถึงแม้นะฮะว่าวปักเป้าจะมีขนาดรูปร่างที่เล็กกว่าจุฬา ถึงหลายเท่านะครับ แต่ก็ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณในการบังคับ ว่าวปักเป้านะครับ เปรียบเสมือนต้นอ้อล้อลมนะครับ ไม่ว่าพายุจะมาแรงสักแค่ไหนนะฮะเมื่อหลังจากพายุเสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ ต้นอ้อก็กลับขึ้นมา ยืนได้ดังเดิมนะครับ เรื่องว่าวจุฬา ว่าวจุฬาเนี่ยนะฮะเมื่อเล่นเนี่ยก็จะมีด้วยกัน3วิธีไม่ว่าจะเป็นปักเป้าว่าวจุฬา นะฮะก็มีวิธีการนะครับบังคับว่าวโดยการใช้ป่านนะครับ หรือใช้เชือกไนล่อนก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นการต่อสู้เนี่ยต้องใช้ในกรณีของการต่อสู้ต้องใช้ป่านเท่านั้นนะครับ เพราะว่าจะเกิดการสีกันแล้วจะทำให้ป่านนั้นไม่ขาดนะครับ วิธีการเล่นว่าวจุฬานะครับบังคับว่าวจุฬาเนี่ยกับปักเป้าเนี่ย เป็นการบังคับที่ไม่แตกต่างกันนะครับ คือจะมีการวิธีการผ่อนป่าน นะครับ กระตุกป่านนะครับ แล้วก็เตือนว่าวนะครับ เพื่อจะเตือนว่าวให้ว่าวเนี่ยไปทางซ้ายไปทางขวาตามที่ ผู้บังคับบัญชาว่าวนั้นจะต้องการให้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะบังคับให้ว่าวเนี่ยไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับ ไปทางด้านซ้ายของว่าวนะฮะ แล้วก็กลับมาทางด้านขวาของว่าวจากด้านบนลงมาด้านล่าง จากด้านล่างขึ้นไปสู่ด้านบนนะฮะกลางเวหานะครับ ไปชมกันดูครับ ตอนนี้ผมจะบังคับให้ว่าวไปทางซ้ายนะครับ ไปทางซ้ายนะฮะไปทางซ้ายเรื่อยๆนะครับ ไปทางซ้ายนะครับแล้วจะให้ว่าวเนี่ยเลี้ยวกลับมานะฮะเลี้ยวกลับมานะครับ เลี้ยวกลับมาทางขวานะครับ มาทางขวา นะฮะมาทางขวา นะฮะว่าวก็จะมาทางขวาตามที่เราบังคับบัญชานะครับ นะทีนี้ว่าวจะให้กลับทางซ้ายแล้วก็หย่อนป่านนะฮะหย่อนป่านกระตุกนะฮะหย่อนป่านแล้วก็กลับมาทางซ้ายนะครับ นะฮะ จากข้างบนลงสู่ข้างล่างนะครับลงสู่ข้างล่าง นะฮะนะฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมจากข้างบนลงสู่ข้างล่างนะครับ ขึ้นดูอีกทีนะฮะดูอีกทีนะฮะจากข้างบนนะฮะลงสู่ข้างล่างนะครับอ่ะปล่อยป่านลงสู่ข้างล่างนะครับนะฮะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมฮะ เห็นไหมมันเฉียดสายไฟนิดเดียวเองนะฮะ ตอนนี้พอติดปักเป้าติดปักเป้าเราดึงขึ้นสู่บนนะฮะดึงขึ้นสู่บนนะครับ นะฮะลงมาข้างล่างหรือจะให้ลงมาข้างล่างนะครับ ลงมาข้างล่างนะฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นะฮะลงมาข้างล่างนะ นะฮะ แล้วก็บังคับให้ว่าวไปทางทิศทางตะวันขวามือของเรานะครับขวามือของเรานะฮะ นะฮะ ขวามือนะกลับมาทางซ้ายนะครับ กลับมาทางซ้ายของว่าของขวาซ้ายมือเรานะฮะ นะฮะ แล้วผมเล่นอยู่เนี่ยไม่ใช่ป่านนะครับ เป็นเชือกนะฮะไนล่อน นะครับ เป็นเชือกไนล่อนที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะฮะ สามารถบังคับได้เช่นกันแหละครับถ้าเรามีทักษะนะครับ มีความเข้าใจ ว่าการกระตุกเตือนทำยังไง เมื่อว่าวตึงนะฮะเราก็ดึงขึ้นนะครับ เมื่อว่าวหย่อนนะฮะว่าวก็จะขึ้นตั้งหัวขึ้นนะครับ เป็นการละเล่น ที่สืบเนื่องกันมานานนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าการถ่ายทอดสู่ชุมชนหรือว่าสู่ เด็กรุ่นหลังๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ไม่ค่อยพบเห็นแล้วนะครับ นะฮะการละเล่นสนุกสนานนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ มันสามารถขึ้นขึ้นลงลงได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวว่าวจะให้ไปทางซ้ายนะฮะจะให้กลับไปทางขวานะครับ นะฮะ นะฮะ ไปตามใจที่เราต้องการนะครับ เพราะเราต้องมีทักษะนะครับพูดง่ายๆต้องฝึกฝนนะครับทำอย่างเงี้ยบ่อยๆนะครับ เรียนรู้บ่อยๆนะครับ มีผู้ชี้แนะนะครับ เราก็จะเรียนรู้ได้กับการบังคับว่าวนะครับ เนี่ยนะฮะ แหล่งเรียนรู้มีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่นมหาชัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แดงนะครับ อาจารย์บุญธรรมพิมพ์สกุลนะครับ คนเหล่านี้สามารถถ่ายทอดท่านได้นะครับ ตอนนี้ผมจะเอาว่าวลงนะฮะ จะเอาว่าวลงนะฮะ เอาว่าวลงนะครับ สำหรับคนเล่นว่าวนะครับ ในกรณีที่ท่านเหลาไม้เป็นนะครับ ประกอบว่าวเป็นรู้สัดส่วนนะครับ แล้วก็ท่านที่ขึ้นว่าวเป็นนะครับ แต่งเอียงซ้ายเอียงขวาเป็นเนี่ย เวลาท่านเลิกเล่นแล้วนะครับ ท่านเอาลงนะครับ ลมเนี่ยมีหลายลมนะฮะตั้งแต่ลมอ่อนๆลมกลางๆนะครับ รวมไปถึงลมแรงเพราะฉะนั้นแล้ว เวลาท่านเอาลงเนี่ยท่านต้องสังเกตนิดนึงว่าว่าวของท่านเนี่ยลอยอยู่บนหัวเราไหม ลอยทับทิศในทิศทางไหนนะครับ เวลาลงต้องให้ว่าวเนี่ยวนอยู่บริเวณส่วนหัวของเรานะครับ เพื่อจะดึงสายป่านนะดึงสายป่านหรือว่าบริเวณช่วงคอซุงเนี่ยนะฮะเป็นตัวปรับให้ว่าวลงมานะครับ เราเล่นแล้วเราลงมาแล้วสภาพว่าวต้องอยู่ในสภาพที่เราเหมือนเดิมๆนะฮะที่เราเล่นอยู่ไม่ใช่ลงมาแล้วปีกหักเสียดายของนะครับ ว่าวจุฬาถือเป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะครับ จุฬาปักเป้าเนี่ยถือเป็นกีฬาของประเทศไทยโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมเล่นกันมาตั้งนมนานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นช่วยกันรักษาไว้นะครับ เอกลักษณ์ของไทยแท้ๆนี่คือเจ้าเวหานะครับ นี่คือเจ้าเวหา สามารถบังคับบัญชาได้ด้วยเส้นป่านนะฮะเส้นป่านเนี่ยเพียงเส้นเดียวนะครับ เส้นป่านเพียงเส้นเดียว นะครับ ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ